ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้มีมิตรใจ ณ แหล่งนี้มีบุญใหญ่ สายธารใจไหลสู่เรา ช่วงเวลาแห่งความสุขความบันเทิงต่อไปนี้ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของมิตรรักนักเพลง ท่านที่รักและเคารพทุกท่าน พบและสัมผัสกับบรรยากาศของความสุขด้านหน้าจอ ในรายการ ที่นี่โคราช ธรรมะสาระบันเทิง อนุรักษ์ภาษาโคราช ดำเนินรายการโดย ดีเจหนุ่มยอดนิยม แสนคม เมืองนคร บรรดาประชาไทย ลือจะไร้สตรีหาญ รบสู้ริปูพาน คณะเมืองสิเคืองเข็ญ การเรือนก็เจนจบ ที่ว่าจะรบก็รบเป็น ใช่ชาญแต่เชิงเช่น ปฏิบัติพระสามี เรือนร่างก็รูปหล่อ ชนะก่อเฉลิมศรี ท้าวสุรนารี กิตติเรื่องกระเดื่องนาม โอ้กายเธอสิอ่อนแท้ แต่ใจแม่มิอ่อนตาม อาจองค์ในสงคราม บ่เคยคิดขยาดตาย รักชื่อภักดีชาติ อริมาตจะทำลาย รบสู้บ่ดูดาย ดุจนี้สตรีหาญ สมควรจะทูลเทิด พระคุณท่านชั่วกาลนาน เพื่อลูกและเหลนหลาน จงยลเยื่องคุณย่าโม
โอม นะ เป็นเมืองหญิงกล้าน่าภิรมย์ ขอเชิญท่านมาชมดอกนางามเอย วันนี้มาเชย อยากชมวังปรางปราสาทเมืองโคราชก็มาเลย มีวีระสตรีดีเด่น ไม่ว่ามาเย็นหรือมาเช้า เมืองปักผ้าไหมหลาย ว่าเมืองปักผ้าไหมหลาย ผ้าไหมลายไหมเหลือง มากราบแม่ศรีเมืองฟังเพลงโคราชกันไหมเล่า โคราชกันไหมเล่า ไม่เหนื่อยไม่ล้า คนเมืองราชสีมา เขาพูดไม่ลืม จิขับรถเข้ามาวน หรือจิบ่นเอาเพลงมาว่า คนต่างบ้านผ่านมาเขายังแวะกันเข้ามาไหว้ ด้วยความเก่งของหญิงกล้า เขากราบบูชากันหลาย ท่านท้าวสุรนารีมีบุญคุณต่อเรา ลูกหลานอย่าพากัน ลืม สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย และการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ และขอนอบน้อมแด่องค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีทักทายนะพี่น้องเราด้านหน้าจอ สวัสดีนมัสการนะพระคุณเจ้าทุกรูป นะ วันนี้ลองมาถ่ายทอดออกอากาศอยู่ที่ช่องใน YouTube ครับ ใน YouTube เนาะ ไม่มั่นใจว่าสัญญาณเสียงนะไปถึงพี่น้องเราหรือเปล่า ใครที่นะชมอยู่ ใครที่เข้ามาได้พี่น้อง ลองทักทายกันเข้ามาจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่วันนี้ลองมาทดสอบนะ ออกที่ช่องใน YouTube นะ ถ่ายทอดสด ไลฟ์สดอยู่ผ่าน YouTube กันเบิ่งพี่น้องเนาะ ดังนั้นก็มาฝากให้พี่น้องเราได้นะเข้ามาแสดงความคิดเห็น หรือนะพี่น้องเข้ามาขอเพลงได้ มาแนะนำตัว เข้ามามีส่วนร่วมเนาะ กับที่นี่โคราช เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟัง แล้วก็เช็คสัญญาณดูว่านะ สัญญาณเสียงไปหรือเปล่าเนาะ ลองดูนะครับ นะ ผลงานเพลงต่างๆ ก็เข้ามาแนะนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ได้ยินเสียงเพลงไปหรือเปล่า แต่เสียงเพลง แต่ตอนนี้เปิดเพลงอยู่ด้วย แต่เสียงไมค์ไป แต่เสียงเพลงไม่ไปใช่ไหม เสียงเพลงไป แต่เสียงไมค์ไม่ไป เสียงไมค์ไป แต่เสียงเพลง ที่ตรงไหน ครับ พี่น้องได้ยินเสียงเพลงไหมครับ เพลงไม่ออกไปใช่ไหม แต่เสียงเพลงไม่ออกไป แต่เสียงไมค์ไปใช่ไหม